สวัสดีครับ ผมจิรายุไทยประเสริฐนะครับ จากบริษัท Measuretronix นะครับ วันนี้วันสบายๆ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะ work from home กันนะครับ ในส่วนของผมนะครับ ในวันนี้นะครับ เราลองมาดูว่า ถ้าเรามองเรื่องของความปลอดภัยทางไฟฟ้าเนี่ย เราต้องตรวจวัดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เครื่องมือที่ใช้เนี่ย เราจะเลือกใช้ยังไงให้มันเหมาะสม นะครับ แน่นอนว่าเรื่องไฟฟ้าเนี่ยมีคนรู้นะครับ รู้น้อย <laughs> มากกว่ารู้มากนะคนรู้มากก็ต้อง ไปให้ความรู้กับคนที่รู้น้อยกว่าว่าทำแบบนี้มันผิดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในภาพกว้างๆเนี่ยนะครับผมก็อยากให้คนที่มีความรู้เนี่ยนะครับ นอกจากอธิบายในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ออกแบบหรือคนที่ทำการซ่อมบำรุงเนี่ย นะครับ ก็อยากให้มีการตรวจวัดไฟฟ้าให้มันมีคุณภาพนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งาน สำคัญมากๆนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นพารามิเตอร์ที่เรามองไม่เห็นนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเอ๊ะเราจะวัดแรงดันอย่างเงี้ย ผมถามก็คือมีใครมองแรงดันด้วยตาเห็นไหมครับ กระแสไฟฟ้า มีใครมองเห็นกระแสไฟฟ้าด้วยตาไม่มีใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วเราต้องมีเครื่องมือวัดและโชว์เป็นตัวเลข ความต้านทานอย่างเงี้ย นะครับ พวกนี้เป็นพารามิเตอร์ทางไฟฟ้าซึ่งล้วนแล้วแต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องใช้เครื่องมือวัดนะครับทำความเข้าใจในเรื่องของเครื่องมือก่อนนะครับ ถ้าเราเจาะประเด็นมาในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย ขออนุญาตแบ่งนะครับเครื่องมือออกเป็น2กลุ่ม นะเน้นทางไฟฟ้าเนี่ยนะครับ แต่ออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่1เนี่ยนะครับ เราเน้นในเรื่องของการทดสอบความปลอดภัยของไฟฟ้าอาคารนะพูดง่ายๆอันนี้คือติดตั้งระบบไฟฟ้าอาคาร นะเราจะทดสอบมันตอนไหน ส่วนใหญ่แล้วเราก็ทดสอบตอนที่ ติดตั้งเสร็จ ออกแบบแล้วติดตั้งเสร็จแล้วเอาเครื่องมือทดสอบนะเครื่องมือพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็จะตรวจวัดในเรื่องของพวกแรงดัน กระแส impedance นะครับ แล้วก็ทดสอบในเรื่องของพวกความต้านทานดินนะครับ ดูในเรื่องของการทำงานของ RCD นะครับ ว่ามันทำงานไหม ส่วนใหญ่แล้วพารามิเตอร์มันเยอะมากที่จะต้องทดสอบนะครับ ถ้าเราใช้แยกชิ้นมัลติมิเตอร์ตัวหนึ่ง impedance meter ตัวหนึ่ง earth ตัวหนึ่ง โอ้โห บางที ไปงานหนึ่งนี่ ถือพลุงพลังนะครับ มันไม่คล่องตัวนะครับ ก็จะมีเครื่องมือประเภทอย่างนี้ ผมขออนุญาตแนะนำนะครับ อย่างของ Metrel เนี่ยนะครับ ก็ แนะนำนะรูปร่างคล้ายๆเกมกดอย่างเงี้ย แกะเกมบอยนะครับ เวลาที่ถือใช้คือลักษณะนี้นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานไม่ยากนะครับ มี เนี่ยครับ มี ตัวเขาเรียก Commander นะครับ ไปเสียบเข้าที่ Outlet แล้วก็กด Test นะครับ มีฟังก์ชัน Auto Sequence Test ปุ๊บก็ เรียงลำดับการทดสอบนะ ไม่ว่าจะเป็นแรงดัน Loop Impedance แรงดันไฟตกอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยสามารถ วัดได้ง่ายๆนะครับ ในส่วนของความต้านทานดินนะครับ นี่นะ ในกระเป๋าเดียวนี่มีหมดเลยนะครับ นี่มีแท่งหลอดด้วยนี่ครับ เอาไปตรวจวัดค่าความต้านทานดินนะอยู่ในกระเป๋าเดียวกัน นะ นี่ครับมี clamp ด้วย <laughs> นี่ครับอันนี้แต่เวลาใช้จริงต้องต่อสายนะครับนี่มี clamp ด้วยมี2อันนะครับก็อันนี้หลักๆแล้วไว้ใช้วัดกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าที่ว่านี้ก็เป็นพวกกระแสไฟฟ้ารั่วไหลก็ได้ นะกระแสไฟฟ้าทั่วไปก็ได้และที่สำคัญเอาไปไว้วัด ความต้านทานดินโดยแบบว่าเราไม่ต้องไปปักหลอดนะเราใช้ตัวนี้คล้องที่ตัวสายดินเราก็รู้ค่าความต้านทานดินได้ด้วย นะครับเนี่ยครับเครื่องมือนี้ก็ถือเป็นเครื่องมือบางยี่ห้อนะบางยี่ห้อก็อาจจะเรียกเครื่องมือพวกนี้ว่าเป็นเครื่องมือ multi function ก็ได้นะครับ multi function installation tester อาจจะเรียกอย่างนี้นะครับแต่ว่าของอย่างของ Metrel เขาเรียก electrical installation tester ก็คือพูดถึง electrical ก็คือไฟฟ้าในภาพรวมทั้งหมด นะครับ ดูแล้วผมคิดว่าช่างน่าจะชอบนะครับนอกจากการตรวจวัดแล้วเนี่ยนะครับโดยธรรมดาเราใช้กระดาษจดใช่ไหมฮะ <laughs> ตัวนี้นี่ไม่ต้องนะครับตรวจวัดบันทึก ทำรายงานผล นะครับ มีซอฟต์แวร์นะครับซึ่งสามารถดาวน์โหลดฟรีนะใช้กับเครื่องนี้ นะครับไอตัวซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถ generate report ออกมาได้เลย ตามมาตรฐาน IEC นะครับคนที่ทดสอบแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้งาน ในเรื่องของการทำ report นะหลังจากทดสอบแล้วนี่ครับผลการตรวจวัดนะเพราะนั้นมีอะไรขึ้นมาสมมติมีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยนะครับจะได้มีอะไรไปยืนยันว่าเอ้ยปัญหาจริงๆเนี่ยมันน่าจะเกิดจากเหตุการณ์อื่นนะ ไม่ใช่สาเหตุที่เกิดจากระบบไฟฟ้าที่ผิดพลาด จากคนที่ไปตรวจวัดนะเพราะว่าเนี่ยผลการตรวจวัดมันบอกว่าเนี่ยมันตรงตาม ค่าทางวิศวกรรมทุกอย่าง นะครับก็อันนี้คือในส่วนของตัว ระบบไฟฟ้าอาคารเน้นอย่างนี้ นะครับอันนี้คือส่วนที่1จบนะครับ ส่วนที่2นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้ระบบไฟฟ้าอันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือเป็นในเรื่องของตัวโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าผมยกตัวอย่างเช่น ถ้ามองในอุตสาหกรรมนะก็พวกสว่านใช่ไหมฮะสว่านมือหินเจียมือพวกนี้อุปกรณ์อะไรก็ตามที่เราต้องไปเสียบปลั๊กใช้เนี่ยครับเนี่ยพวกนี้นะครับมันเกิดความเสื่อมสภาพฉนวนเสื่อมเกิดปัญหาเนี่ยนะครับมันก็อันตรายกับผู้ใช้งานทีนี้ปัญหาคือเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยมันมีปัญหาตอนไหนยังไงนะครับนี่ครับเนี่ยตัวนี้อย่างตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะวัดได้ทั้งฉนวนไฟฟ้านะฉนวนของตัวเครื่องใช้ไฟฟ้านะ ความต่อเนื่องของสายดินนะเชื่อมต่อจริงเปล่านะโครงที่เป็นโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้ากับ ขา ground เนี่ยถึงกันจริงไหม บางทีเนี่ยซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเชื่อไหมครับว่า ปลั๊กเนี่ยเหมือนจะเป็น3รูนะแต่จริงๆแล้วปรากฏว่า มันมีอยู่แค่2นะขา ground ไม่มีกลายเป็นว่า ถ้าโดนไฟดูดก็ไม่มี grounding มาช่วยชีวิตเรา นะครับนอกจากนั้นที่สำคัญที่สุดคืออุปกรณ์พวกนี้จะทดสอบไฟรั่วได้ด้วยนะครับ ไฟรั่วก็จะมีทั้งไฟรั่วแบบจำลองนะไฟรั่วแบบสัมผัสนะไฟรั่วที่สายดินนะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถที่จะ วัดได้แต่เรามองคนละมุมกัน เกิดปัญหาที่อุปกรณ์ไฟฟ้าอันนี้คือเกิดปัญหาที่ระบบไฟฟ้า นะครับโอเคนะครับในคลิปนี้ เดี๋ยวเราเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดนะครับว่าระบบไฟฟ้าในแต่พารามิเตอร์เนี่ยนะครับมันมีวิธีการดูมีวิธีการ ลงลึกยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่อาชีพเกี่ยวกับติดตั้งระบบไฟฟ้าทดสอบเนี่ยจะทำยังไงนะครับที่จะ ทดสอบระบบไฟฟ้าให้มันปลอดภัยและได้ตามมาตรฐาน นะครับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ